สวัสดีครับต๋อมโกสัมพีครับ วันนี้ผมมีเหรียญนะครับ ที่ทุกท่านอาจจะไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับ ก็คือ เหรียญนะครับ ที่ระลึกนะครับครบรอบ หนึ่งร้อยสองปีนะครับ โรงเรียนชุมชนแวงใหญ่นะครับ โดยเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญของ หลวงปู่เฉยนะครับ ญาณธโรนะครับ วัดสะเกษนะครับอำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่ง หลวงปู่ท่านนะครับเป็น พระเกจิ ทางสายอีสานนะครับ เป็นเกจิท่านหนึ่งที่มี ความ เข้มขังนะครับและมี ผู้คนนะครับ นับถืออย่างมากมายนะครับ ซึ่งท่านก็ไม่ค่อยจะ ได้มีการปลุกเสกนะครับพระเหรียญสักเท่าไหร่นะครับ นานๆถึงจะมีครั้งหนึ่งนะครับจึงเหรียญท่านจึงไม่ค่อยมีนะครับ แล้วก็ ผมก็ ถือโอกาสดีวันนี้นะครับซึ่ง มีพี่คนหนึ่งได้ได้ มอบเหรียญให้เหรียญหนึ่งนะครับ ก็เลย อยากจะนำมา เผยแผ่นะครับให้ทุกท่านได้ชมนะครับ ซึ่ง หลวงปู่ท่านก็เป็นผู้ที่ เปี่ยมล้นด้วยบุญบารมีนะครับ น่านับถือนะครับ ซึ่ง เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเหรียญเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็น เหรียญรูปทรงรูปไข่นะครับ ก็จะเหรียญใหญ่ ใหญ่ ถือว่าประมาณ ใหญ่กว่าเหรียญสิบบาทนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็น จะเขียนไว้ว่าหลวงปู่เฉยนะครับ ญาณธโรนะครับ ตรงกลางก็จะเป็น รูปของหลวงปู่นะครับที่ ท่านได้ หันหน้านะครับหันหน้า ไปทางขวา ของ นะครับเป็นทางขวามือของท่านนะครับ แล้วก็รอบรอบๆนะครับก็จะมีสันนูนขึ้นมา ด้านบนนะครับก็จะมี ลักษณะ เป็น ส่วน คล้ายๆกับห่วงนะครับ คล้ายๆกับหูห่วง นะครับหูห่วง นะครับส่วนด้านข้างนะครับ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ น่าจะเป็นเหรียญทองแดง นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีอักขระอยู่ตรงกลางนะครับ ด้านรอบๆก็จะ เขียนไว้ว่าที่ระลึกครบรอบหนึ่งร้อยสองปี นะครับโรงเรียนชุมชนแวงใหญ่บ้านแวงใหญ่นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเขียนว่าวัดสะเกษ อำเภอแวงใหญ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ หาได้ยากนะครับเพราะว่าการผลิตก็น้อยนะครับไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีการผลิตซึ่งเหรียญนี้จะมี จะแจกให้เฉพาะผู้ที่สมทบทุนนะครับ สร้าง ศาลา ศาลาหรือโดมหรือสถานที่ ให้กับชุมชนนะครับภายใน อำเภออำเภอแวงใหญ่นะครับ แล้วก็นำไปจัดสร้าง ศาสนาเคหสถานของโรงเรียนนะครับโรงเรียน จึงผลิตขึ้นมาน้อยนะครับ ครับผมแล้วก็ วันนี้ผมก็จะขอแนะนำเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าผมพูดผิดประการใดหรือเสียงไม่ค่อยดังก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ